สร้างตำนาน Sami Hyypiä โค้ชผู้เล่นคู่ 2012-2014 กับความกล้าที่แปลกประหลาด ถ้าจะพูดถึงวัฒนธรรมการเลือกโค้ชที่แปลกๆ โนเนม หรือแบบใครวะ ของเรา การแต่งตั้ง Sami Hyypiä เข้ามาคุมทีมในช่วงปี 2012-2014 นี่แหละคือตำนานที่โคตรจะแหวกแนว ฮูเปียเข้ามาในฐานะโค้ชที่ไม่ได้มีประสบการณ์คุมทีมชุดใหญ่มาก่อน แถมยังมาพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างซาชา เลเวนดอฟสกี้ที่มีประสบการณ์คุมทีมเยาวชนทำให้เกิดปรากฏการณ์โค้ชผู้เล่นคู่ขึ้นมา การตัดสินใจครั้งนี้มันคือความกล้าที่ต้องปรบมือให้บอร์ดบริหาร การแต่งตั้งฮูเปียซึ่งเพิ่งแขวนสตั๊ดมาคุมทีมทันทีนั้น แสดงให้เห็นว่าสโมสรเราพร้อมที่จะลองของ และให้โอกาสกับผู้ที่เข้าใจจิตวิญญาณของทีม แม้จะเป็นการทำงานร่วมกันแบบสองหัวที่ดูแปลกประหลาด แต่พวกเขาก็สามารถพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงแรก โดยเฉพาะการพาทีมคว้าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ นี่คือช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมแปลกๆ ในการเลือกโค้ชของเราอย่างชัดเจนที่สุด แต่แม้ว่าสุดท้ายการเดินทางของโค้ชผู้เล่นคู่จะสิ้นสุดลง มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเราไม่เคยกลัวที่จะสร้างสรรค์และแหกกฎเพื่อหาทางไปสู่ความสำเร็จ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวใหม่ที่ถูกจดจำไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของเรา